อยู่ประเทศสวีเดนคงเคยได้ยินประโยคนี้แน่นอน อันนี้จะเป็นการถามกรณีที่อาจจะเกิดสถานการณ์ต่างๆ หรืออาจจะเป็นลักษณะที่คุณได้มีโอกาสไปมีส่วนร่วมในสถานการณ์หรือกิจกรรมต่างๆ แล้วมีคนมาถามคุณว่าคุณรู้สึกยังไง คุณรู้สึกยังไงที่ได้ร่วมกิจกรรมนี้ คุณรู้สึกยังไงที่คุณสอบใบขับขี่ผ่านในประเทศสวีเดน เขาก็จะถามโดยใช้ประโยคที่ว่า Hur känns det ถ้าจะพูดเร็วๆก็เป็น Hur känns det? Hur känns det? ก็แปลว่าคุณรู้สึกยังไงบ้าง ทีนี้ด้วยความที่เขาขึ้นต้นคำถามด้วยคำว่า hur แปลว่าอย่างไร เราก็ต้องตอบว่าเรารู้สึกยังไง เช่น คุณรู้สึกตื่นเต้น คุณรู้สึกดีใจเลย คุณก็ตอบได้เลยว่า det känns จุดๆๆเช่น det känns bra, det känns oroligt, det känns tråkigt ก็คิดว่าประโยคนี้คุณคงได้ยินบ่อยๆแหละค่ะ แต่บางทีอาจไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไร ทีนี้ก็รู้แล้วนะคะว่าถ้าเขาถามว่า hur känns det คุณจะตอบว่าอย่างไรได้บ้าง ถ้า